สวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ เรามาต่อกันใน part ที่แล้วเลยนะ โอเค ก็ใน part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์มพวกเหล็กแล้วก็ถ่านมาหมดแล้วนะ ซึ่งการตอบรับถ่านหรือว่าเหล็กเนี่ยเราก็ได้มาดีโคตรเลยนะที่ผมจะให้ดูฮะ นี่แหละฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นถ่านซะมากกว่านะ แล้วก็เหล็กมีบาง มีบ้างนะ เออ มีประมาณอยู่ประมาณเกือบสี่ชุดประมาณนี้ เออ แล้วก็ยังตัวยังที่เรายังไม่ได้เผาเนี่ยก็มีอยู่อีกสามสิบนะครับ ส่วนถ่านเนี่ยมีหลายชุดมากๆเลยนะ โอเค แล้วก็หลังจากที่ผมเดินมาอีกนิดนึงเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับหมู่บ้านนะท่านผู้ชม แต่ผมก็ยังไม่ได้สำรวจนะหมู่บ้านหลังเนี้ย ผมก็กะว่าจะมาสำรวจพร้อมท่านผู้ชมนั่นแหละฮะ โอเค แล้วผมก็ได้วางแผนไว้แล้วว่าหลังจากที่ผมเนี่ยฟาร์มของในหมู่บ้านนี้เสร็จแล้วผมก็จะเดินหาพื้นที่ในการสร้างบ้านนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมผมขอปรับเสียงขึ้นก่อน ผมว่าผมจะหาพื้นที่ในการสร้างบ้านแล้วนะ เพราะว่าเราของเราเนี่ยมันเยอะมากๆเลย เราจะต้องหาพื้นที่ในการที่จะเก็บของเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วแล้วอ่ะ เออ นั่นแหละประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มในจุดๆนี้ก่อนแล้วก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ได้มาค้นเลย นี่มีกล่องฮะ แล้วก็มีเศษทองเนาะ เศษทองไม่เอานะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอามันไปทำอะไรอ่ะ เออ โอเค มันก็ยังมีอีกหลายหลังอยู่นะ หมู่บ้านหลังนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ผมว่า เออ ผมจะพยายามหาจุดสร้างบ้านที่มันอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรวะ ดูดิผมไม่รู้ว่าจะเอาของไปไว้ไหนแล้วอ่ะ มันมันเยอะมากฮะ วางได้ไหมอ๋อ มันเป็นอันนี้ โอเค ไม่เอา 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 เอามาก็ดีนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าฮะ อันนี้ก็ไม่เอาละ มัน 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 มันเก็บ มันไม่มีที่เก็บ <laughs> จริงๆก็อยากได้อยู่ แต่มันไม่มีที่เก็บฮะ เฮ้ย เตา เตาแบบนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผม ผมเอาอยู่ เอาจริงๆเราไปคราฟใหม่ก็ได้นะ มันเหมือนฝนจะตกเลยวะ <laughs> หรือว่าหมอก หมอกลงนะผมว่า น่า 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 น่าจะใช่ น่าจะหมอกลง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มยาวๆก่อนก็แล้วกัน สำหรับหมู่บ้านนี้นะ อ่า ฝนตกอีกแล้ว เฮ้ย แล้วมึงจะขยันตกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อะบะโธ่ มีเสียงแต่ว่าไม่มีฝน คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มันตกแบบอันนี้ท่านผู้ชม ฝั่งนี้มันไม่ตก แต่ว่าฝั่งนู้นมันตก อะไรวะเนี่ย ตกไม่ทั่วฟ้าเหรอ เออ แล้วก็ดีเหมือนกันเนี่ย ในเกมมันก็สมจริงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้พ่อค้าปรุงยาฮะ พ่อค้าปรุงยา เออ แล้วผมก็ได้ emerald มาเยอะมากเลยท่านผู้ชม มรกตเนี่ย ได้มาสิบห้าอันเลย ในจุดจุดนั้นแหละที่ผมไปฟาร์มนั่นแหละท่านผู้ชมผมได้ อู้เตียงแดง ว้าว เปลี่ยนเลยฮะ เตียงแดงหายากนะ <laughs> เออ โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนเลยเด้อ เรานอนข้ามคืนเลยได้ไหมเนี่ย ฝนตกอะผมไม่ค่อยชอบอะ อ่าเดี๋ยวเราลองเดินไปดูแถว นี่ดูเอ้ยเดี๋ยววันนึงถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนผมจะเห็นเป็นจุดที่ ทำเป็นประตู Nether ด้วยนะเดี๋ยววันนึงผมดูก่อนผมเหมือนผมจะเห็นใน minimap อยู่นะ ใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมลองเดินมาดูแถวๆนี้ก่อน ผมจำได้ว่าเหมือนผมจะเห็นอยู่นะอ่าผมเห็นแล้วท่านผู้ชมนะเห็นไหม มันจะอยู่ใน minimap ที่มันจะเป็นสีแดงๆนะเห็นไหมจุดจุดจุดเดียวแหละเออเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนั้นดีกว่าตอนแรกว่าจะไปในจุดที่มันเป็นหินแต่ว่าไม่ไปละผม ผมลืมว่าผมน่าผมว่าผมจะไปตรงนั้นนะ โอเคตรงมาตรงนี้หมู่บ้านมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันมีของให้เราดูไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดนั้นดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอาจจะมีแร่เพชรชุดหนึ่งก็เป็นได้นั่นน่ะไม่ใช่หรอกมันมันไม่มีเยอะขนาดนั้นหรอก ถ้ามีขนาดนั้นนะผมทำชุดเกราะฟูลตั้งแต่ part ที่สองแล้ว มีอะไรบ้าง โอ้มีโชคลาภหนึ่ง แล้วก็ลูกไฟลูกไฟนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะอันนี้ไม่มั่นใจนะ ผมจะทิ้งอะไรดีอะ มันไม่รู้จะทิ้งอะไรแล้วอะมันมันเต็มอะ นี่แหละสาเหตุที่ผมจะต้องหาพื้นที่ในการสร้างบ้านนะ ไม่หาไม่ได้แล้วนะ มันไม่มีที่เก็บแล้ว เดี๋ยวไปนึงเอาบล็อกมาต่อไว้ดีไหม อ่ะเดี๋ยวค่อยมาต่อดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกไหม อืมโอเคไป แล้วก็เดินไปตรงนี้มันจะมี biome ใหม่ด้วยฮะเป็น biome พวกไม้ birch ไม้โอ๊กอะ ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปดูใน part นี้ผมจะหาพื้นที่นะ ไม่รู้ว่าจะหาได้ไหมแต่ก็จะพยายามหาให้มันได้ฮะ ไม่ได้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมถ้าเราหาไม่ได้มันมันมันไม่ได้แล้วเราต้อง สร้างบ้านแล้ว ดูเหมือนเอา เออตรงนี้ฝนตกไง ไปไปเลย อะไรวะเนี่ยผมไม่ค่อยชอบฝนตกเลยคือมันสวยจริงนะแต่ว่ามันมันบังวิสัยทัศน์สายตามากมันดูยากฮะ น่าดูเหมือนมันจะมืดแล้วโอเคเดี๋ยว ผมหาพื้นที่ในการวางนอนก่อนโอเคนอนได้แล้วสวยฮะ นอนตอนเช้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากอีกอย่างเราจะก่อให้มันฝนหยุดตกด้วยเออ ฝนตกนี่โอ้โหบังวิสัยทัศน์ตามากท่านผู้ชมมันมันดูยากฮะแล้วมันก็เป็นฟ้าครึ้มด้วยมืด นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตหาเวลาในการหาพื้นที่ในการสร้างบ้านก่อนนะ อาจจะไม่ได้สร้างใน part นี้แต่ว่าหาพื้นที่ในการ ให้รู้ว่าเราจะอยู่ในตรงเนี้ยเออผมจะได้สร้าง กล่องเก็บของ <laughs> ไม่ใช่เลยหรอก <laughs> ตอนนี้ของเต็มมากไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหนละ โอเคตรงนี้ เหมือนจะเป็นพื้นที่ต้นไม้สีชมพูอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่มี จุดไหนที่เป็นต้นไม้ให้เราฟาร์มเลยฮะ แต่พื้นที่มันก็กว้างดีอยู่นะแถวนี้ดูดิ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีต้นไม้ให้เราอะผมอยากจะหาจุดที่มันแบบว่า มีต้นไม้พร้อมพื้นที่ในพื้นที่กว้างพร้อมกับต้นไม้เยอะๆอะท่านผู้ชมนั่นแหละผมอยากได้แบบนั้น กูกลับมาที่เดิมหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหผมเจออีกแล้วเหรอ <laughs> ผมไม่ฟาร์มแล้วนะผู้ชมคือขี้เกียจฟาร์มแล้วมันมันเยอะเกิน ตอนนี้ก็ไม่มีที่จะเก็บแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมรู้สึกว่าทำไม map นี้มันแปลกๆวะ ใช่ไหม ตรงนี้เรา เราน่าจะยังไม่มา ไหนลองข้ามหุบเขาตรงนี้ไปดูก็ได้เผื่อมันมีอะไรเจ๋งๆให้เรา ตอนนี้ข้ามมาจากหุบเขาตรงนั้นแล้ว ดูเหมือนตัวนั้นจะเป็นไบโอมนี่แหละที่ผมต้องการเป็นไบโอมไม้แบบเนี้ยแต่ว่าขอให้มันมีพื้นที่กว้างอยู่ใกล้ๆกัน พอเวลาเราจะสร้างบ้านอะไรอย่างนี้เราถึงจะไม่ต้องไปตัดไม้ไกลไงท่านผู้ชมนั่นแหละที่ผมอยากได้เออแต่มันก็มีอยู่นะพื้นที่นั่นไงนั่นไงผมพอจะเห็นละมันอยู่ใกล้กับ ที่มีต้นไม้ด้วยอ้าวทำไมไฟไหม้วะเดี๋ยวผมจะไปดูนะ มันน่าเอ้ยมันอยู่ใกล้ๆกับ ไบโอมไม้ไม่ใช่ไบโอมไม้ส้มดิ ไบโอมบล็อกส้มท่านผู้ชม พร้อมกับทะเลทรายด้วย เฮ้ยสามไบโอมมันอยู่ด้วยกันเลยนี่หว่า ใช่ไหม เดี๋ยวเดินดูก่อนเหมือนผมเห็นพื้นที่ว่างน่าจะ สร้างได้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าทำเลมันจะดีหรือเปล่า นี่ฮะตรงนี้เลย ดีไหม ไม่ดีแฮะทำไมดูใน minimap มัน มันเหมือนจะดีวะไอชิบหาย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นจุดพีระมิดเลย แต่มันก็ไม่เชิงว่าทะเลทรายนะผมว่าตรงนี้ หรือว่ามันมีอยู่ตรงนั้นอีกเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะ ไหนลองเข้าไปดูในนี้ดิมันมีอะไรบ้าง มีอะไรให้สำรวจหรือเปล่า นี่คืออะไรเอ่ย ฮัลโหล อุ้ยตกใจหมดไอชิบหายเฮ้ยนี่ไง มันเป็นจุดพีระมิดเลยนี่หว่าใช่ไหม ใช่เลยตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมดูเสียงมัน เยอะกันจังวะ มาถึงเจอพีระมิดเลยฮะถ้าเราขุดไปตรงเนี้ย น่าจะเป็นจุดที่ ตู้มแน่นอนฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผม ขุดลงไปดีๆก่อนโอ้โห โอ้ my god จริงๆด้วยฮะ ห้ามให้บล็อกโดนนะผมว่า โดนนี่แย่เลยนะ ดูดิฮะระเบิดมันรอเราข้างล่างแล้วเออ โอ้ my god เสียว ขุดออกก่อนเลยโอเค ปลอดภัยฮะ ข้างล่างนี้ มาถึงมาเจอพีระมิดเลยเฮ้ยไม่จำกัด เอาไปใส่กับธนูได้เลยนะเนี่ย แล้วนี่ล่ะโอ้โหเพชรสองฮะ ว้าว อันนี้มีแต่โครงกระดูกฮะแล้วก็อะไรอีกเนี่ย ทนแรงระเบิดสี่ว้าว เอาใส่กับชุดเกราะได้เลยนะเนี่ย แล้วก็แม่พิมพ์อะไรเนี่ยใช้กับเกราะ แล้วแล้วกูจะเอาไว้ไหนอะ <laughs> มันเต็มแล้วอะ โอ้อะไรวะเนี่ย ตายละ แต่สิ่งที่เราต้องเอาไปก่อนเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเพชรนะท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นสมุด enchant นะ อ่ะทิ้งสมุดนี้ไปเลยก็ได้ฮะอ่ะเดี๋ยวไปนึงอะไรของมึงวะเนี่ย เดี๋ยวทิ้งไปก่อนโอเค แล้วก็ทิ้งไป เอาสมุด enchant มาฮะแล้วก็เป็นเพชร เก็บมาไม่ได้อีกอ่ะเอาทิ้งไป เอาเพชรมาแล้วก็เป็นชุดเกราะเนาะ อ่ะเอานี้มาด้วยเลยก็ได้ โห จะเอาไงวะเนี่ย แล้วมันแบบเยอะมากๆเลย เอ่อทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรดี เราต้องสละถ่านสักสองชุดอะ เออสละถ่านอันนี้ก็ไม่อยากทิ้งนะจะทำเป็นป้ายอยู่นะ อ่ะทิ้งระฆังไปเลยก็ได้ แล้วก็เอาเป็นสมุดมาแทนฮะอันนี้มันแม่พิมพ์หรอ ลายแต่งเกาะเนินทรายมันเอาไว้ทำอะไรวะตัวนี้ อันนี้ไม่มั่นใจนะ รวมกันได้ไหมไอ้รวมกันได้วะ แล้วก็โครงกระดูก โครงกระดูกจะเอาไว้ไหนอะ เอ่อ ทิ้งอะไรดี อ่ะทิ้งตัวนี้ไปเลยก็ได้เอากระดูกมาฮะ โครงกระดูกก็สำคัญนะ ไม่ใช่หรอกเอาไปไว้ล่อหมาฮะโอเค ประมาณนี้ แล้วอะไรอีกอืม อ่ะทิ้งไฟไปเลยก็ได้ ประมาณนี้ แล้วจุดนี้ไม่มีอะไรแล้วไปขึ้นไปดีกว่าฮะ ไม่อยากอยู่นานแล้วกูจะขึ้นไงทีนี้โอ้โห ของทำไมมันฟูจังวะเนี่ย โอ้พระเจ้าข้างล่างนี้น่าจะเป็น ไอ้ ที เอ็น ที อ่าใช่เลยฮะ สไตล์เดิมของมันนะ โอ้ my god เดี๋ยวผมว่าจะทิ้งอ่ะทิ้งนี้ไปเลยก็ได้ แล้วก็หาพื้นที่ในการขึ้นไปฮะ ขึ้นไปไม่ได้มึงตายหายนะเนี่ย <laughs> อ้าว บล็อกแต่ละบล็อกไม่เหมือนกันด้วยเหรอ อะไรของมันวะเนี่ย บล็อกแต่ละบล็อกไม่เหมือนกันด้วยโอ้พระเจ้า แล้วกูจะทิ้งอะไรวะเนี่ย ไอ้แม่ย้อย เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะต้องใช้ step ในการ เฮ้ยอันนี้เหมือนกันอยู่โอเค ต่อบล็อกขึ้นมา แล้วก็ต่อขึ้นไปอีก อ่ะถือว่ามันยัง เหมือนกันอยู่ฮะ โอเค รอดไหมกูทีนี้ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย นี่แหละของเต็มมันก็ ยากท่านผู้ชม โอเค น่าจะเคลียร์ไหมในนี้ คงไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ แล้วผมทิ้งไฟแล้วด้วย มันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไว้แล้วอ่ะมันเต็มแล้วอ่ะ ข้างบนเหรอมีไหม อืมไหนดูดิ โอ้โหพังพังเร็วชิบหายเลย ไปคงไม่มีอะไรแล้วแหละ โอ้โหออกมามืดเลย อะไรวะเนี่ย ผมว่า part นี้ จะต้องได้หาพื้นที่ยาวๆว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนอนก่อน นอนข้ามวันเวลาก่อนฮะ อยู่นานมันอันตรายเกินไป โอเคตื่นเช้ามาทุบเตียงแล้วก็เดินทางต่อฮะเฮ้ยหมู่บ้าน เจอหมู่บ้านอีกแล้ว โอ้โห ชีวิตนี้กูมีแต่หมู่บ้านเหรอวะยังไงวะ โอเค เดี๋ยวไปดูดิ มันเป็นหมู่บ้านยังไง มีอะไรให้เราสามารถโดได้บ้าง โอ้โห ยังจะโดอีกเหรอ <laughs> ของเต็มแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ของอะไรมาเก็บไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย ไอชิบหาย โอเค เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่า เป็นหมู่บ้านยังไง มีของอะไรบ้าง มีของอะไรสำคัญเนี่ยเอาหมดเลยนะ ผมบอกเลยฮะ โอเค มาถึงแล้ว ฮัลโหล วิลเลเจอร์ มีของเปล่า มีอะไรดีๆให้เราไหม ดูเหมือนจะไม่มีแฮะ ถ้าเป็นบ้านแบบนี้น่าจะไม่มีอะไร บ้านเล็กๆแบบเนี้ย โอ้ อุดมสมบูรณ์ดีนะพวกนายนะ ฉันเนี่ยเป็นผู้คนเร่ร่อนมากเลย ไม่มีบ้านอยู่ฮะตอนนี้ ไปหาไปหาบ้านอยู่ไหนแม่งก็ไม่มีให้กูใช่ไหมเว้ย <laughs> ไม่ใช่หรอกมันมีฮะ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะผมว่า โอเค อ่ะ เรามาโดของกับพวกวิลเลเจอร์ตรงนี้แหละ แล้วมีอะไรให้กูบ้างวะเนี่ย เอ้ยนี่ไงมีฮะ โอ้ แอปเปิลทอง ไม่ใช่แอปเปิลทองดิ แอปเปิล แอปเปิลแดง <laughs> แอปเปิลแดง แล้วตรงไหนอีก ตรงนี้บ้านใหญ่ดีแฮะ มีกล่องด้วย มีกล่อง มีกล่อง โอเค อ่านมะ อืม สวย <laughs> ไม่มีอะไรให้กูเลย ตอนนี้อยากได้อานม้ามากฮะ ถ้าเราได้อานม้าเนี่ยเรา เราไปเอาม้าได้เลยนะเนี่ย ไม่มีกล่องฮะ อ๋อ มีแค่นี้เหรอ อะไรวะเนี่ย กูเดินมาตั้งนาน เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงทำไม มันเป็นพื้นที่ เหมือนจะเป็นอะไรที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆเห็นไหมนะ ที่มันเป็นบล็อกอะ ตอนนั้นหรือเปล่าวะ เอาจริงๆเรา craft pickaxe ได้แล้วนะ ผมว่าผมจะ craft อยู่ เออ พูดไปพูดมาก็ craft เลยก็ได้นะผมว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มี ขวานอีก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันเป็นแบบนี้วะ แปลกดีแฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ pickaxe ก่อน pickaxe เพชร เออ pickaxe เพชร <laughs> แล้วกูก็คิดอยู่ชิบหาย โอเค pickaxe เพชรมาเลย คือเราสามารถสร้างเป็นประตู Nether ใน part นี้เลยก็ได้นะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าเกมมันเร็วดีจังวะ ปกติมันไม่เร็วขนาดนี้เลยนะ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไหนล่ะ โอเคเอามา craft มาเลยฮะ แล้วกูตัดมาทำไมเนี่ย โอเค เราได้มาแล้ว pickaxe เพชร เราสามารถ craft ไม่ใช่สามารถ craft ดิ สามารถไปนรกได้แล้ว เออ เดี๋ยวขอเอาหมูก่อนแล้วกัน เนื้อหมูเอามาไว้เยอะๆเลยฮะ เนื้อหมูมันให้พลังงานเยอะ มาเลย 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 ตอนนี้ผมเป็นชายเร่ร่อนมาก ไม่มีบ้านอยู่ฮะ เอาตรงนี้ดีไหม มันก็ ไม่รู้ว่ามันสวยหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวนอนก่อนผมนอนก่อน คือเรายังไม่ได้หาเรายังหาบ้านไม่ได้เลยตอนเนี้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่ากูจะไปไหนแล้วตอนเนี้ยไอชิบหาย เพราะว่าตรงนี้ก็ก็ดีนะ นี่ผูกผูกบ้านไว้ตรงประมาณตรงนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะแล้วก็ ไปขุดดินมาถมตรงนี้ไว้ก็ถือว่าดี เออเอาหน้ามันหันหน้าไปฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางหลังเฮ้ยผมว่าผมว่าน่าน่าน่าจะโอเคนะผมว่า โอเคงั้นผมเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้เป็นบ้านเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ผมไปตัดไม้ก่อน มาทำเป็น ที่เก็บของก่อนเนาะส่วนบ้านนี้กลัวว่าจะเป็น part หน้าแน่นอนนะ ยังต่อใน part นี้ไม่ได้หรอก part นี้กว่าจะหาบ้านได้ก็ก็นานเอาเรื่องนะ เดินมานานมากผ่านไปหลาย biome มากน่าจะประมาณสี่ biome ได้อะ <laughs> ในการหาบ้านหรือว่าหาพื้นที่ในการสร้างบ้านเนี่ย อะไรวะเนี่ยกูจะหาอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ไม่หรอกมันเดินไปเดินมาแล้วมันก็เห็นอะ โอเค มา ครับเป็นโต๊ะครับ โต๊ะครับนี่กูคราฟแบบโอ้โห กูคราฟทีกูเอาใหญ่เลยชิบหาย อ่ะเอาเป็น อ่ะขวานนี่มาเลยแล้วกันโอเค ขอตัดไม้หน่อย ต้องใช้ไม้ อ้าวเต็มอีกไอชิบหาย อ่ะทิ้งไป เอาเป็นไม้โอ๊กมาไว้ฮะ ไม้ที่ยังไม่แปรรูปนะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มไม้ก่อนสักนิดนึงเนาะเพื่อที่จะเอาไปทำเป็น กล่องเนาะ เอาไปไว้เก็บของเรา ถ้าเกิดผมเก็บของไว้แล้วอ่ะในตัวผมจะโล่งมากเลยตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าหนักมาก หนักทาน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกหนักทานมาก แล้วตัวนี้ล่ะ เอออย่าให้มันยืนโดดเดี่ยวฮะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ต้นไม้ใหญ่ดีนะตัวนี้โป้ง นี่ทีเดียวฮะเป็นไง โอเคเดี๋ยวเอาไม้สักประมาณนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงหิว เราลงไปครับ อันนี้ก่อน กล่องเก็บก่อนฮะ ไป go go Power Ranger เดี๋ยวเอาไม้สติ๊กออกก่อน ผมจะแปรรูปไม้ สักประมาณนี้แล้วก็ ทิ้งเป็น อะไรวะเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะ โอ้โหกูไม่รู้ว่ากูจะทิ้งอะไรละ งั้นเดี๋ยวทิ้งอันนี้ไปก่อนสักครู่หนึ่ง แล้วก็คราฟเป็นกล่องมาฮะ สักสองกล่อง อ่ะสามกล่องเลยก็ได้ มันติดมาละโอเค ไปเดี๋ยวเราไปวางกล่องไว้ในจุดที่เราจะสร้างบ้านก่อนก็คือเป็นพื้นที่ประมาณตรงนั้นแหละ ถ้าเราสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวเราค่อยย้ายของเนาะ โอเค เอาหันมาตรงนี้เลยก็ได้ อ่ะวางกันแบบนี้แหละไม่ต้องเอาติดกันนะ ผมอยากจะแยกไว้ไม่ต้องติดกัน โป๊ะโอเค แล้วก็วางนี่ อ๋อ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 อะไรของกูเนี่ย <laughs> เออละเออแดกละ โอเค วางไว้ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เป็นเก็บถ่านไปฮะโอ้โห พื้นที่โล่งมากตอนเนี้ย แค่เอาถ่านเก็บก็โล่งแล้ว อ่ะ พวกไม้นี่ก็เก็บไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยทยอยเอาออกมาว่าเราจะเอาตัวไหนออกมาบ้าง อ่ะ จุดที่เราจะออกมาก็เป็นตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นขวาน แล้วก็ไม้ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เอามาไว้ประมาณนี้ แล้วก็เตียงวางไว้ตรง ตรง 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 ตรงนี้ โอเค อ่ะ เห็นไหม โล่งละ เออ นี่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเอามันฝรั่งมาก่อนที่ทิ้งไว้ตรงนั้น แล้วก็เอาตัว craft มาด้วยเนาะ ไม่อยากจะ craft ใหม่ละ กู craft มั่วซั่วแล้วตอนเนี้ย เออ ไม้ stick ด้วย อ่า โอเค แล้วเสียงซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ย เหมือนจะเป็นเสียงซอมบี้ที่อยู่ใต้น้ำนะ โอเค ช่างมันแล้วกัน ไม่เห็นตัวไม่เป็นไร มันไม่หาเรื่องเราหรอก ถ้าหาเรื่องผมก็ใส่มันเลย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวครับเป็นอันนี้ดีไหม พลั่วมาไว้ฮะ เพื่อที่จะทำเป็นขุดหิน ไม่ใช่หินดิ ขุดดินมาถมตรงนี้ น่าจะต้องคราฟมาเยอะเลย สองอัน เยอะเลยวะ สองอันเยอะฮะ โอเค เดี๋ยวไม้เก็บไปก่อนเนาะ พวกนี้เก็บไปก่อน เดี๋ยวในนอกรอบเนี่ย ผมจะไปเคลียร์พวกดินนะ เอามาถมตรงนี้ แล้วก็พยายามจะปิดตรงนี้ไปด้วยนะฮะ เอ่อ ทำพื้นที่ให้มันเป็นพื้นที่ราบมากที่สุดเลยนะ โอเคนะผมเนาะก็สำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part นี้ก็ถือว่าเป็น part ที่ไม่ค่อยมีอะไรมากโดยการที่เราเดินหาพื้นที่ในการสร้างบ้านเนาะ และในตอนเนี้ยเราได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จะสร้างบ้านนะ ส่วนสร้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้กันในในคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้านี้ก็น่าจะเป็นสร้างบ้านแล้วก็ไปหาเป็นตัวประตู Nether มาไว้เนาะ มันก็หาไม่ยากหรอกมั้ง ทางที่เดินผ่านมาผมเหมือนผมจะเห็นเป็นจุดที่มีลาวาอยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปหานอกรอบแล้วกัน อาจจะขุดมาไว้ตอนนอกรอบเนาะ สักประมาณ ยี่สิบ กว่าบล็อก ก็ถือว่าโอเคละ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็รายได้ของผมก็ใกล้จะปลดล็อกแล้ว ได้ประมาณ แปดสิบ กว่าดอลลาร์แล้ว ถ้า หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าครบแล้ว ผมก็จะได้เงินแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม